ค่ายทหารนอกเมืองตะวันตกของประเทศจีน
欧康那一家人已经到上海了。
他们拿到神年了吗？
是的，我们的线人已经证实这件事了。
好，召集军队。
是。
兵士们，我们所做的训练和牺牲，很快就可以得到丰盛的成果。重振皇威是我多年的夙愿，平定天下非武皇莫属。今晚，我们的圣战蓄势待发。
รู้ไหมฉันว่ามันจะไปเร็วกว่านี้ถ้าขึ้นรถสำล้อเข็น
มีวันปีใหม่ของจีนนะ นายไม่ชอบประเทศนี้เหรอมีเทศกาลวันหยุดเต็มไปหมดเลยกินเหล้าก็ยังเป็นมารยาทเลย
ไม่อยากเชื่อว่าจะได้เห็นผลงานชิ้นแรกของลูกแล้วตื่นเต้นจริงๆจ้ะ
หลังจากเมื่อคืนแล้วผมก็เซอร์ไพรส์ที่แม่อยากเห็นเลย
ฟังนะอีกชั่วโมงหนึ่งฉันจะมารับทุกคนนะ
พี่จะไม่ลงไปเหรอ
ไม่ไม่อะชาตินี้ฉันเจอมัมมี่มาจนเอือมไปหมดแล้ว
นี่ไงครับ
โอ้ยคนเก่งของแม่ น่าประทับใจจริงๆแล้วลูกจะเปิดโลงพระศพเมื่อไหร่
ก็หลังจากพิธีตัดริบบิ้นยืดยาดจบแล้ว
คำว่าสู่สุคติมีความหมายกับพวกเธอไหม
แม่ครับ ทำไมแม่ไม่อยู่สักสองสามวันแล้วเราจะได้เปิดมันพร้อมกันเลย
แม่ก็ว่าไงนะจ๊ะขอบใจ
อเล็กซ์ทำไมลูกไม่ไปบอกศาสตราจารย์วีสันว่าเรามาแล้วเผื่อว่า
เอาได้เลยครับโอ้พ่อ อย่าปลุกตัวเฮียช่วงที่ผมไม่อยู่แล้วกัน
เฮ้อเล็กซ์ เออคือว่าทั้งหมดนี่ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยล่ะ
ถ้าพ่อว่างั้นนะครับ
อะไร
คืนนี้เหมือนคุณมีประกายอะไรในตัวที่ผมไม่ได้เห็นมานาน
มัมมี่คงจุดพลังดีๆในตัวฉัน
หืม
หลงทางมาจากไคโรเหรอ <laughs> ขอโทษที่ขัดจังหวะ
โรเจอร์
ศาสตราจารย์โรเจอร์วิลสัน
โอริก
รู้ไหมตอนอเล็กซ์บอกผมว่าคุณมารับตำแหน่งที่นี่เนี่ยผมเนี่ยแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย
ผมแค่ปล้นสุสานเพื่อมารักษาไว้เอเวอลีน
ยินดีด้วยกับการค้นพบครั้งล่าสุดของคุณค่ะ
ความดีทั้งหมดต้องยกให้อเล็กซ์เขาคือหนุ่มมหัศจรรย์และลูกชายที่ผมไม่เคยมี
เขาเป็นลูกคนเดียวของเราครั้งหน้าถ้าจะส่งเขาไปทัศนศึกษาช่วยกระซิบเราก่อน
ได้ได้แน่นอน และตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณมีสิ่งที่เป็นของเรานะ
อะไรเหรอ
หืม
อืม
อ๋อหมายถึงที่เหรอ
โอ้
อ๋อใช่
<laughs> โทษที <laughs> เอาไป ของคุณ
อ่า
รอช
<laughs> นึกแล้วว่าไว้ใจคุณได้ไม่ผิดหวัง
ผมเกรงว่างานของคุณยังไม่จบแค่นี้คุณและคุณนายโอคอนเนล
ผมอยากให้คุณรู้จักเพื่อนผม นายพลหยาง
โรเจอร์
ว้าวว้าวว้าว
เขาออกทุนให้อเล็กซ์ขุดหาสุสานเราทำงานนี้ร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหลท่านนายพล
ค้นตัวเขา
อย่านะดวงตาเป็นของประชาชนชาวจีนคุณเอามันไปไม่ได้
อ้าว รอชไอ้งูเห่า นี่แปลว่าเออนายหยินเออหยางจ่ายแพงไหม
ก็พอซื้อคนในกระทรวงต่างประเทศ ให้เรียกคุณสองคน มาส่งมอบดวงตาหันกลับไป
ในดวงตาเป็นที่เก็บซ่อนยาอายุวัฒนะจากบ่อน้ำอมฤต ผมอยากให้คุณเปิดมัน คุณนายโอคอนเนล
ไม่ คุณจะใช้มันชุบชีวิตฮ่องเต้ใช่ไหมล่ะ
และกองทหารดินเผาด้วย นั่นแค่ไอเดียเริ่มต้นนะ
การปลุกชีพกองทัพมัมมี่เป็นเรื่องที่ไร้สติฟังนะหยาง
อย่าต่อสู้อย่านะ ถึงเวลาเปิดโลงพระศพแล้วไป
อ่านอักขระจารึกเดี๋ยวนี้
เออ เออ ภาษาจีนโบราณไม่ใช่วิชาเอกของฉันเลย
นี่จะทำให้คุณอ่านมัน เวลสัน
ได้ฉันอ่านแล้ว
อย่าอีวี่ไม่ต้องอ่านยังไงเขาก็ฆ่าผมอยู่ดี
คำจารึกกล่าวว่ามีเพียงหยดเลือดจากผู้มีจิตบริสุทธิ์จึงจักสามารถเปิดประตูแห่งดวงตา
สามีคุณทายแม่น
อย่านะ
ผู้มีจิตบริสุทธิ์จึงจะยอมสละชีวิตตนเพื่อคนที่ตนรัก
เปิดฝาลง
เดทแรกไปแล้วไม่โทรหากันเลยนะ
นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นสนุกอเล็กซ์
คุณรู้ชื่อผมแต่เออ ผมไม่รู้ชื่อคุณเลย
ชื่อหลิน
คุณเอออยากอธิบายไหมว่าทำไมอยากจะฆ่าผมนะ
จะพูดเรื่องเก่าหรือจะช่วยพ่อแม่เธอก่อนดีล่ะ
วิลสันไอ้สันดานโจรเลย
อย่าทำเป็นอู้คนเร็ว
ก็ได้